เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับผมได้ที่สร้างบ้านใหม่แล้วครับเพื่อนๆวันนี้เราจะได้เลิกย้ายบ้านกันนะครับ น้องๆถามว่าเอ้าพี่เลิกย้ายบ้านนี้ยังไม่ทันเริ่มเลยเลิกแล้วเหรอบ้าเหรอ <laughs> เลิกยามยามดีไงนะเลิกยามงามดีครับจะได้ย้ายบ้านกันวันนี้นะครับผม proud to present มากเลยว่าบ้านผมนะครับมีต้นไม้ที่ให้ผลไม้เป็นผลไม้ skill ด้วยครับเพื่อนๆเป็นไง
Wow.
แล้วก็มีแร่โอ๊กนะครับ2อันนะครับรวมถึงมีต้นไม้แล้วก็ผลเบอร์รี่ต้นเบอร์รี่จำนวนมากๆเลยนะครับไม่ใช่มากธรรมดามากๆครับ และที่แปลงนี้ของเรานะครับอยู่บนภูเขานะครับไม่มีทางขึ้นครับเพื่อนๆมันก็หมายความว่าจะไม่มีใครสามารถมาบุกบ้านเราได้เลยครับสบายสุดๆนะครับอยู่ที่นี่อย่างสงบสุขครับเพื่อนๆไปเริ่มเลยมาครับก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างนะครับกล่องก่อนนะครับเพื่อนๆคงสงสัยว่าเริ่มเลยนะแต่ทำไมแม่งโผล่มาตอนดึกนะครับ <laughs> คือว่าผมกลับไปดูบ้านเก่ามานะครับนะด้วยความรักเป็นอย่างยิ่งและศัตรูก็บุกแล้วตอนนี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะพาไปเดินเล่นกันว่าเขาจะบุกไม่ถึงเรายังไงนะครับเพื่อนๆไป let's go อันนี้คือกลุ่มน้องๆนะครับกองโจรนะครับอนุบาลกอไก่กำลังเล่นลีลีข้าวสารสังฆทานข้าวเปลือกกันอยู่ <laughs> นะน้องๆกำลังมีความสุขนะครับกับการเดินวนนะครับเล่นมอซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังกันนะ อ่ะตามสบายแล้วกันนะไม่ยุ่งแล้วครับไปดีกว่าเมื่อกี้นะครับผมได้พาช้างน้อยของผมนะครับ <laughs> พี่ช้างเขียวที่จับมาได้นะครับไปพาน้องๆนะกองโจรอนุบาลกอไก่ไปนอนหลับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กลับมาเอาของที่บ้านเก่ากันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะย้ายกันไปอยู่บ้านใหม่เลยนะแล้วก็สร้างฐานใหม่ด้วยนะครับเป็นฐานขุดแร่นะเพื่อนๆตอนนี้ผมสร้างได้2ที่แล้วนะครับกลับมาขนของแป๊บหนึ่งนะ แถวนี้ของหมดแล้วนะครับเมื่อกี้มาขนแล้วรอบนึงนะเพื่อนๆก็เลยโล่งโจ้งแบบนี้นะครับไป ฐานนี้นะครับผมจะไม่พังทิ้งนะครับก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะไปสร้างฐานใหม่ถ้าวันหนึ่งนะครับมีดวงนะครับที่จะได้กลับมาอยู่แถวนี้นะครับก็จะได้กลับมาอยู่อย่างสบายใจนะเพื่อนๆเพราะว่าบ้านสร้างไว้สวยมากครับ
Wow.
อันนี้นะครับฐานใหม่เราจะสร้างให้อลังการกว่าเดิมนะครับเป็นแนวแบบ ปราสาทนะครับปราสาทจะกิน มาครับมาเริ่มเลย จะมีคนสงสัยนะครับทำไมให้น้องนอนพื้นนะครับวันนี้ก็คือ ผมยังไม่ได้สร้างนะครับให้น้องๆมาเดินสำรวจที่ดินเพื่อความคุ้นเคยก่อนเดี๋ยวคราวนี้เราจะสร้างเป็นบ้านหินนะครับนี่เป็นอิฐเอาแล้วกัน จะเป็นแนวปราสาทนะครับมีทั้งหมด สามชั้นแล้วกันเนาะเหมือนหมูเลยนะครับพาม ชั้นแรกของเรานะครับก็จะเป็นชั้นของน้อนๆนะครับ น้อนๆพอลของเราเองนะเพื่อนๆผมตั้งใจทำให้มันสวยที่สุดเลยนะรอชมได้เลยนะครับสวยรองลงมาก็จะเป็นห้องผมนี่แหละนะเพื่อนๆเลี้ยงน้องก็ต้องเลี้ยงอย่างดีนะครับคน มาเป็นไงบ้าง เห็นเค้าโครงแห่งความสวยไหมครับ เดี๋ยวด้านหน้านี้เราก็จะรื้อที่นอนออกนะครับเปลี่ยนก่อน เอาเป็น ผมตั้งใจให้มันเป็นหน้าต่างหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นหน้าต่างหมดเนี่ย น้องๆก็จะไม่อึดอัด เวลาเข้าไปอยู่ด้านในก็สามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้ แล้วก็ตอนเช้าก็จะมีแสงจากด้านนอกเข้าไปด้วยนะเพื่อนๆ จะได้ไม่อึดอัดครับ สร้างไป ผมจะไม่สร้างแบบชั้นเดียวนะ ก็คือจะเป็นยกเพดานสูงนะครับ ทุกคน เพื่อความไม่อึดอัด นี่ดูสิ เห็นไหม สูงไหมครับ อันนี้คือช้างเข้ามาได้สบายๆเลยนะครับ คือเลี้ยงช้างในนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ ช้างไม่สูงเกิน2ชั้นแน่นอนครับ แล้วก็ตัวอื่นก็ไม่น่ามีตัวไหนสูงเกินนี้แล้วเนาะ ใช่ไหม ดูดิ ช้างก็สูงประมาณชั้นครึ่งนะครับ ว่าแต่ช้างตัวเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่ช้างผมนะครับเพื่อนๆ <laughs> ชิบหายแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าช้างน้องช้างนะครับ ช้างน้องว่ะ น้องช้างโมโหอ่ะ บ้านผมก็พังเลยนะเนี่ย แถวนี้มีช้างด้วยนะครับ ลืมบอกไป โครงสร้างชั้นแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างบ่อออนเซ็นให้น้องๆนะครับ ทำงานมาเหนื่อยๆจะได้มาแช่น้ำกันนะเพื่อนๆ สร้างมุมไหนดี เอามุมนี้ไหม เข้ามาก็แช่เลยนะครับ จะได้สบายๆเนาะ เอาสัก2อันนะครับ จะได้ไม่แย่งกันแช่นะเพื่อนๆ มี2ฝั่งครับ เอาของไม่พอ อย่างนั้นเอาอันเดียวก่อนแล้วกัน มารุมสร้างกันละ งั้นต่อเลยนะครับ เป็นที่นอนน้องๆนะครับ ที่นอนสุดอบอุ่นของเรานะ นุ่มๆด้วยกองฟางนะครับ โอ้โห ทุบกันรัวมาก แป๊บเดียวเสร็จเลยนะ เยี่ยมๆผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับ พอดีอ่างอาบน้ำผมอยากให้วางเป็นตรงกลางมากกว่า เราจะได้จัดสวนขนาดย่อมนะครับ เพื่อน้องได้ อันนี้วางเป็นที่นอนแล้วกันเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเอาบ่อออนเซ็นนะครับ มาอยู่ตรงกลาง นี่ น่าจะสวย แล้วเราก็จะได้สร้างรูปปั้น แล้วก็มีต้นไม้ประดับข้างๆบ่อนะครับ อาบน้ำไปก็จะได้ฟินๆ ชั้นหนึ่งของเรานะครับ ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับจำนวนมากเลยนะครับ อย่างแรกเลยต้องเป็นต้นไม้ไฮโซแบบมอนสเตอร่าครับเพื่อนๆนะ วางไปเลย ต้นไม้ไฮโซ มีทุกจุดเลยนะ เอาให้แบบเขียวเลยนะ เต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างต้นไม้ติดกำแพงด้วยนะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้นะครับ เอาวางไว้ข้างบ่อเลยนะ 4มุมไปเลยแล้วกันนะครับ จุกๆ เนาะ ผมจะประดับให้มันเยอะที่สุดอะเอาจริงๆ เวลาอยู่ก็สบายตาด้วยนะครับ น้องอยู่ก็สบายใจนะ ทำงานอย่างมีความสุข อันนี้เป็นต้นไม้ไม้เลื้อยนะครับ ตำลึงนะครับ พอดีแบบหิวๆนะครับ เอื้อมมือมาเด็ดตำลึงนะครับ แล้วก็เอาไปจุ่มลวกกับน้ำออนเซ็นนะครับ แล้วก็กินได้เลยนะครับ ตำลึงออนเซ็น แล้วก็มีรูปปั้นนะครับเพื่อนๆ เอาไว้ไหว้เช้ากลางวันเย็นนะครับ นะ ก่อนนอนด้วย เอาได้มุมหน่อยนึง ตรงนี้แล้วกัน โอเค สวยงาม ต่อไปก็จะมีผลหมากรากไม้นะครับเพื่อนๆ เอาแบบอยู่ใกล้ๆที่นอนเลยนะครับ แบบขี้เกียจเนี่ยทำงานมาเหนื่อยๆนะครับ กลิ้งมานิดเดียวนะครับ เอื้อมมือคว้าเอานะครับ สามารถกินได้เลยทันที มุมนี้แล้วกัน สวยไหมวะ เดี๋ยวเราขอดูมุมก่อนนะครับ น่าจะตรงนี้ โอเค แล้วก็อีกสัก2อันไหม1อันสุดท้ายเอาไว้ไหนดีวะ ใต้บันไดแล้วกันนะครับ จุดใต้บันไดน่าจะเหมาะสมนะ สบายเลยนะ มาครับ พอเรากินนะครับ ผลไม้จนอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะติดคอนะเพื่อนๆ ก็ต้องมีถังไวน์นะ ถังไวน์สัก2ถังนะครับ เอาไว้ใส่น้ำให้น้องๆกินนะครับ <laughs> จินตนาการกว้างไกลนะครับเพื่อนๆ เอาไว้ข้างๆกับที่นอนเลยได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม ซอกมัน โอ้ได้ครับ โอเค ค่อยๆวางนะ เพราะว่ามันไม่ได้มุมครับ โอเคเรียบร้อย อันนี้อีกอันนึงนะครับ เอาสัก2จุดแล้วกัน โอ้มาลองเลย ฮิมีความสุข <laughs> กำลังคึกกำลังคึก เรียบร้อย ต่อไปก็ต้องเป็นกล่องเก็บของนะครับ เผื่อใส่สบู่ยาสีฟันนะครับเพื่อนๆ เวลาอาบออนเซ็นแล้วก็จะได้เอื้อมมือมาหยิบนะครับ เอาไปถูตัวได้ เป็นไงครับ เริ่มสวยแล้วนะ ต่อไปก็ต้องแต่งด้วยไฟนะครับ เพื่อเพิ่มมิติเพื่อนๆ นี่ จะเป็นคบไฟติดกำแพงนะครับ นี่น้องก็ช่วยกันดีนะ วางปุ๊บก็เข้ามาช่วยกันตีปั๊บเลยนะครับ ไปทุกจุดเลย จะได้สว่างแบบทั่วถึง ตอนนี้นะครับ มีใครอยากเป็นพอของผมบ้างไหมครับ <laughs> มีใครอยากเป็นโปเกมอนของผมไหมครับ นะ เลี้ยงดีขนาดนี้แล้วนะ ต้องอยากเป็นแล้วแหละ
Oh yeah.
เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับ มันต้องมีมุมที่ไม่สมดุลกันบ้างนะ เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับ เป็นต้นไม้ เป็นพ็อปเล็กๆน้อยๆ เวลาเราวางเนี่ย ไม่ให้มันสมมาตรกันมากเนี่ย มันจะดูเป็นธรรมชาติ เนี่ยเห็นไหม สวยงาม ข้างๆเตียงนอนก็ต้องจัดให้มันดูสวยนะครับ วางไปเลย3ต้นไปเลยแล้วกันนะครับ จุกๆนะครับ ตรงนี้ รวมกัน เป็นเตียงสำหรับคนรักต้นไม้ ดีไหม ยิ้มกันใหญ่เลยนะ แฮปปี้ เดี๋ยวจะมีโต๊ะทำยาด้วยนะ เอาไว้ใกล้ๆกับออนเซ็นแล้วกัน เผื่อใครจะผสมสบู่ใช้นะครับ <laughs> นะ เอาไว้ใกล้ๆกับบ่อออนเซ็นนะ อีกคนนึงผสมสบู่ อีกคนนึงอาบไปด้วยนะครับ ช่วยกันบริการกันและกัน โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ต้องมีที่เร่งความร้อนนะครับ ของบ่อออนเซ็นนะครับ เป็นเตาไฟ ให้โปเกมอนไฟมาเผานะ มาพ่น ปูดปูดปูดตรงนี้นะครับ น้ำจะได้อุ่นๆ
Wow.
เป็นไงครับเพื่อนๆ ดูเป็นบ้านขึ้นมาไหมครับ นะ ตอนนี้น่าจะเป็นเหมือนโรงจอดรถ <laughs> มากกว่า ยังดูไม่เป็นบ้านนะครับ อาหารวางไว้กับพื้นว่ะ เดี๋ยวเราต้องทำที่วางอาหารให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวดูก่อน เอาทำไมน้องดูไม่มีความสุขเลยลูก น้องเป็นไรครับ มาเล่นด้วยกันก่อน เพชรนะครับ PET มาลูบหัวหน่อย โอเคเป็นอะไรครับ น้องกดดันนะครับอย่างนั้นก็ ต้องเปลี่ยนให้น้องไปพักก่อนแล้วกันแล้วก็เอาตัวอื่น มาทำงานแทนน้องแล้วกันนะครับให้น้องพักก่อนเอาอะไรดีเอาเต่าแล้วกันไปเต่า let's go ที่นี่นะครับตอนกลางคืนจะหนาวมากเลยนะเพื่อนๆมันก็ต้องมีเตาผิงนะเอาเป็นเตาผิงแบบหินอ่อนเลยแล้วกันนะสวยๆครับ เอาไว้สัก2มุมนะ มุมตรงนี้ เป็นไงดูดีไหม วางเลยนะ วิดูดีมากเลยนะน่านอนมากตรงนี้เป็นอะไรที่อบอุ่นมาก แล้วก็วางอีกตรงหนึ่งนะครับ น้องปั่นหินมันมากเลย <laughs> แบบมีแรงอ่ะฟิตจัดอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้แล้วกันนะ วิสวยสวยสวย เป็นผมนะครับเป็นพอผมจะมานอนตรงนี้แหละเนี่ยดูสิมุมนี้ มันดีอ่ะ ได้เวลาสร้างที่ทำงานแล้วครับเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นที่วางเครื่องจักรนะครับ
Wow.
ใกล้ไปเดี๋ยวเสียงดังเอาถอยออกมาหน่อยดีไหม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวางสัก3เครื่องนะครับเพื่อนๆ โอเคประมาณนี้แล้วก็มีเครื่อง เอาเครื่องทำใยก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เครื่องทำพอเดียมนะพอเดียมเอาไว้ ทำโปเกบอลครับเพื่อนๆตรงนี้เนาะอันหนึ่งแล้วก็มีอีก2เครื่อง เอาอะไรดีวะ ไม่พอแล้วนะครับของอย่างนั้นเดี๋ยวต้องไปสับไม้เองให้น้องๆช่วยกันทำไปก่อนอ่ะเดี๋ยวผลิตใยก่อนนะครับเพราะว่าผมจะสร้างต้นไม้เป็นเครื่องประดับนะต้นไม้ประดับอ่ะเกาะกำแพงไว้เยอะๆเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย เยี่ยมมาเดี๋ยวเรามาสร้างชั้นต่อไปกันดีกว่าเพื่อนๆอันนี้จะเป็นชั้นที่เราไว้ทำงานนะครับทุกคน ชั้นนี้นะครับก็จะเป็น ชั้นเอาไว้ครับโปเกบอลสร้างอุปกรณ์นะครับแล้วก็ ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับโอ้โห my god ล่วง <laughs> ตกใจ อ่ะต่อ ตอนนี้ผ่านไปทั้งหมด2วันกว่าๆแล้วนะครับเกือบ3วัน สร้างไป2ชั้น <laughs> ค่อยๆเก็บของไปด้วยแล้วก็สร้างไปด้วย อันนี้เป็นชั้นที่3นะครับเป็นพื้นชั้นที่3เป็นไงเริ่มเป็นทรงไหม เริ่มดูเป็นปราสาทไหมครับนะ ที่นี่วิวสวยมากเลยนะครับ360องศาครับผมเลยสร้างไว้3ชั้นนะเพื่อนๆแล้วก็มีชั้นดาดฟ้าด้วยไว้ชมวิวนะครับอย่างนั้นเสียดายแย่ถ้าไม่ได้ชม อันนี้เป็นบันไดขึ้นชั้นบนนะครับชั้น3โอ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้มุมว่ะ เอาชิดๆมุมนู้นดีกว่านะครับ พังก่อน จะได้ประหยัดเนื้อที่ครับเพื่อนๆไม่งั้นเปลืองเนื้อที่แย่เลยนะเอาติดอะไรวะเอาเก็บหินก่อน ติดหิน น้องปั่นหินมันมากเลยนะครับเต่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทำเหมืองกันนะครับให้เต่าไปอยู่ตรงนู้นนะเพราะว่าน้องปั่นแรงนะปั่นแรงเวอร์เลยเนี่ยดูดิ กลัวว่าสักวันหนึ่งนะครับน้องจะไปโดนช้างที่เดินมาแถวนี้นะครับและวันนั้นนะครับจะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราได้อยู่ที่นี่ครับเพื่อนๆ <laughs> มันจะแตกหมดครับ อันนี้จะเป็นชั้นที่3แล้วนะครับทุกคน ชั้นที่3นี้จะเป็นชั้นที่สำหรับพักผ่อนของผมเอง เดี๋ยวสร้างไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะ เพราะว่าผมเอาไว้ชมวิวนะครับ ชั้นดาดฟ้า เอาไว้ landing น้อง เผื่อเราบินมาจากทางไกลนะครับ แล้วก็ลงจอดบนบ้านเราได้เลยครับเพื่อนๆ ดีไหม เดี๋ยวเราสร้างประตูกันนะครับ นี่ ประตูเป็นหน้าต่างของหัวใจ อะไรวะ <laughs> ดวงตาหรือเปล่า นะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ สังเกตดูนะครับ ผมจะไม่สร้างกำแพงทึบเลยนะเพื่อนๆ ผมชอบความโล่งครับ โล่งโจ้ง อันนี้เป็นดาดฟ้านะครับ เห็นไหม เริ่มเห็นวิวชัดแล้ว พอสร้างขึ้นมา3ชั้นนะครับ แล้วก็มีชั้นดาดฟ้าด้วยก็จะเห็นวิวได้กว้างมาก มากๆเลยแหละ ไม่ใช่มากธรรมดา มาเดี๋ยวเรามาลองบินดูกันดีกว่าครับ ว่าบ้านหน้าตาเราเป็นยังไงนะ ดูซิว่ามันสวยไหมนะทุกคน เดี๋ยวทำไปตั้งนานนะไม่สวยนะครับ เอาเบี้ยว <laughs> เบี้ยวซ้ายครับ นั่นมันว่างอยู่2ล็อกเพื่อนๆนะเบี้ยวเบี้ยว ผมว่าเอาหลังคาออกดีไหม เพราะว่าหลังคามันจะบังวิวเรา เราชมวิวไม่ได้นะครับ ซ้ายขวานะเพื่อนๆ นะ ไม่รู้จะสร้างไว้ทำไมนะกี้ <laughs> คิดอะไรอยู่ ไปเดี๋ยวกลับไปแก้บ้านกัน เอาหลังคาออกแล้วก็เติมให้มันสมดุลกันนะครับ ซ้ายขวา เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองบินขึ้นไปดูอีกรอบนึงว่ามันสวยขึ้นไหมนะเพื่อนๆ เป็นไงบ้าง โอเคใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแต่งไฟด้วยนะครับ เอาไฟแปะแปะแปะไว้นะ แล้วมันจะเป็นเหมือนแบบ อพาร์ตเมนต์ <laughs> อพาร์ตเมนต์บนเขานะครับ เป็นคอนโดบนเขาเพื่อนๆ นะ ตอนนี้ไม่ได้เป็นปราสาทแล้วนะครับ กลายเป็นคอนโดแล้วครับ เปลี่ยนใจแล้วครับ มันไม่เหมือนปราสาทครับทุกคน นะ เดี๋ยวผมจะแต่งต้นไม้แล้วก็มีไม้เลื้อยด้วยเยอะๆเลย อันนี้ชั้น2ก็จะวางโต๊ะทำงานนะครับ เดี๋ยวต้อง โอ้โห เสียง <laughs> น้องเต่าปั่นหินคือแบบ โอ้โห โคตรดุเลยอ่ะ โคตรดุเดือดเลยเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวผมต้องเก็บของนะครับ เอามาทำอีกเยอะเลย ตอนนี้ไม่พอ มาเดี๋ยวผมจะมาทำที่ตัดไม้ให้น้องๆนะครับ ทุกคนคงสงสัยว่าต้นไม้มีเยอะแยะทำไมไม่ให้ไปตัดต้นไม้เนาะ <laughs> แต่คือมันลำบากในการเก็บครับเพื่อนๆ แล้วก็ น้องก็ตัดได้ไม่เยอะครับ ได้นิดๆหน่อยๆเอง ถ้าตัดในโซนตัดต้นไม้แบบเนี้ยมันได้เยอะกว่าครับเพื่อนๆ มา เดี๋ยวผม วางไว้อันนี้ตรงๆแบบนี้แล้วกัน ให้น้องตัดไม้ไปด้วยชมวิวไปด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ขุดหินด้วย เป็นไง ตรงนี้วิวสวยมากเลยนะ
Wow.
เห็นไหมครับ ข้างหน้าจะเป็นวิวภูเขานะครับ กว้างเลย นี่น้องๆก็ช่วยกันทำงานไป แล้วก็จะได้ชมวิวไปด้วยนะ เจ๋งเลยนะครับ อันนี้ผมทำบันไดด้วยนะครับ ขึ้นไปชั้นบนได้ เผื่อน้องจะได้ขึ้นไปง่ายๆครับ ไปช่วยผมทำงานนะ เพราะว่าผมสร้างบันไดไว้ด้านในนะครับ น้องขึ้นไม่เป็นนะครับ ต้องสร้างไว้ด้านหน้า จะได้สะดวกสะดวก ต่อไปก็เอาเป็นไม้เลื้อยแล้วกันนะครับ สร้างไว้สวยๆนะ ประดับ ตอนนี้ผมมีใยไม้ไม่เยอะนะครับ ต้องค่อยๆเอาไม้ไปปั่นใย จะได้เอามาแต่งเยอะๆเลยเพื่อนๆผมจะแต่งให้ทั่วทุกชั้นเลยนะครับเป็นไม้เลื้อยแบบนี้นะจะได้สวยๆเมื่อกี้ผมพังนะครับถาดอาหารน้องข้างนอกนะครับแล้วก็เอาผลไม้ ดูสิไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาผลไม้ที่พังเมื่อกี้มาใส่ด้านในแทนนะครับน้องจะได้เข้ามากินด้านในบ้าน แล้วเดี๋ยวผมจะ ทำที่กินอาหารนอกบ้านด้วยแต่ว่าต้องทำให้มันดูดีหน่อยไม่ได้วางกับพื้นนะ อันนี้เป็นที่กินอาหารด้านนอกบ้านนะครับอยู่ข้างๆบ้านเลยนะหันหน้าเข้าบ้านนี่อยู่ซ้ายมือนะครับเอาของหมดเดี๋ยวไปเอาไม้แป๊บ มาละเรียบร้อยนะครับมาช่วยกันสร้างลูกจะได้มากินบ้านไม่ใช่จะกินข้าวจะได้มากินข้าวใกล้ๆบ้านครับ จะได้มากินบ้านใกล้ๆข้าว <laughs> พูดผิดพูดถูกไปหมดเลยครับเพื่อนๆนะอันนี้เดี๋ยวจะสร้างเป็นอ้าวของหมดอีกแล้วไม้หมดมีไหม เอาไม้ก่อนมา จะสร้างเป็นที่เก็บของนะครับ จะได้ไม่เดินไกลยังขาดไม้อยู่อย่างนั้นเดี๋ยวช่วยน้องตัดแล้วกันจะได้เอามาทำกล่องเก็บของ อันนี้เป็นกล่องเก็บของนะครับเก็บไม้กับเก็บหิน นะคนที่เก็บจะได้ไม่เดินไกล ว่าแต่เรายังไม่ได้สร้าง ที่นอนของเราเลยนะเนี่ยนะ ของเรายังไม่ได้มีเลยครับเพื่อนๆผมสร้างให้แต่น้องๆทั้งนั้นเลยตอนนี้ไม่มีของของผมเลยนะ เตียงนอน เดี๋ยวดูเตียงนอนแป๊บหนึ่งนะครับ เตียงนอนมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ ต้องใช้โอ้ขาดไม้ว่ะ โอเค ช่างมันก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมกลับไปเอาหินที่บ้านเก่าก่อนเพราะว่าผมจะไปสร้าง เหมืองแร่ครับนะไปสร้างเหมืองแร่ แล้วก็ต้องใช้หินเยอะเลยเพราะว่าผมต้องทำที่นอนให้น้องดีๆครับ แล้วก็มีที่กินข้าวเอาให้ครบเสร็จสรรพเลยนะเหมืองแร่ เหมืองแร่ผมจะเป็นเหมืองแร่ที่อยู่สบายที่สุดเอางี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะไม่ happy นะครับแล้วก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่โอ้โห <laughs> น้องขุดได้ 1,500 เลยเหรอ โอ้โหหินได้ 1,553 ก้อนเลยครับโอ้มีแรงเยอะนะเราอ่ะโหดมากโหดมาก มาได้เวลาสไลด์ตู่ครับเราจะไปย้ายบ้านใหม่กันนะไปทุกคนปาบ เรียบร้อยนะครับน้องๆเข้าไปอยู่ในโปเกบอลหมดแล้วเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เมืองแรกของเราชาว 3G ว้าว เห็นไหมเพื่อนๆที่นี่นะครับมีแร่ออกเยอะมากๆเลยนะ มีถึง8ก้อนด้วยกันครับแล้วก็ที่นี่วิวสวยมากๆด้วยลมเย็นมากด้วยนะครับลมเย็นลมเย็นเกินไปไหมไม่รู้นะครับเสียงลมดังมาก ตรงนี้นะครับมีวิวของสะพานนะครับแล้วก็มีวิวของทะเลสาบนะ สวยสุดๆไปเลย แล้วก็ได้วิวแบบฤดูใบไม้ผลินะครับเก็บก่อน บังนะครับ วางไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราบินดูกัน เราต้องบินดูนะครับว่าวงที่เราได้เนี่ยมันโอเคไหม ผมว่ายังไม่โอเคนะเพื่อนๆมันกินเข้าไปในขอบเหวอะมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องพังแล้วก็สร้างใหม่ กระเถิบเข้าไปชิดๆหน่อยนะครับ พังแป๊บ โอเค เดี๋ยวไปวางด้านในนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะ มา อ้าว แดงแป๊ดเลย แป๊บหนึ่ง เก็บก่อน <laughs> น้องบล็อกนะครับ เราวางพอเดียมไม่ได้ครับ พอบล็อกสิ พูดผิดนะ เป็นไงบ้าง วิวสวยนะ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวนะ มันติดขอบไปนะครับ เดี๋ยวน้องเต่าจะเดินมาไม่ถึงหรือเปล่า วางใหม่ เอาประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอเค แจ่มเลยนะ มาเริ่มสร้างเลย ได้เวลานะครับ ก่อตั้งรากฐานเหมืองแร่ของเรา เราจะเป็นใหญ่ในหมาล่า อะไรวะ มาครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องสร้างที่นอนให้น้องก่อน ก่อนที่จะให้น้องมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำที่นอนให้เหมาะกับน้องเต่านะครับ เพราะว่าน้องต้องใช้พื้นที่เยอะ เราอาจจะไม่ได้กั้นกำแพงนะเพื่อนๆ ตีเข้าไป ไม้หมดครับประเด็น <laughs> แล้วก็ไม้ก็มาบังด้วยครับ โค่นให้หมด เรียบร้อย พอดีเลยอ่ะ เราจะได้เอาไม้ไปใช้ครับ แล้วก็ไม้เขาเหลื่อมล้ำมา เราก็เลยสร้างต่อไม่ได้ มาลุย แล้วก็สร้างเป็นหลังคาแบบเรียบนะครับ เอ้า หินหมดว่ะ เอ้า หินหมดว่ะ ถามจริง อ๋อ ยังไม่ได้เอาหิน 1,500 ก้อนมานี่ว่ะ เดี๋ยวกลับไปเอาหินก่อนนะครับเพื่อนๆ ลืมหินไว้ที่บ้านเก่าครับทุกคน ป่ะ พออยู่แล้วแหละ หินเราเยอะมากๆครับ เดี๋ยวกลับไปวาร์ปใกล้ๆบ้านเก่าแล้วก็ไปเอาหินกัน เดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะครับ ตอนนี้บ้านเราร้างแล้วนะ แต่ว่าก็ยังดูดีอยู่เพราะว่าผมไม่ได้พังอะไรออกนะครับ ก็มีพังไปบ้างก็จะเป็นบ่อออนเซ็น แล้วก็กระดิ่งครับ รูปปั้นแค่นี้นะ เพราะว่านี่ <laughs> มีคนมายึดบ้านเราอ่ะ <laughs> มีคนแอบมาเข้าบ้านเรานะครับ นี่ก็ยังสวยอยู่นะ มาเดี๋ยวมาเอาหินกันดีกว่า โอ้โคตรเยอะเลย ตอนนี้นะครับ น้ำหนักเกินครับเพื่อนๆ <laughs> ผมถือได้800นะครับ ตอนนี้ปาไปเกือบ 5,000 ครับ ไป เดี๋ยวค่อยกระดึบกระดึบไป ทุกคนเอาไปใช้ได้นะครับ เอ้ย สลิงครับเพื่อนๆ ค่อยๆนะครับ <laughs> ค่อยๆไป <laughs> ตามยถากรรมนะ เมื่อไหร่จะถึง ใกล้ละเหลือนิดเดียว มา สุดท้าย ฮึบ ไปที่เหมืองกันเลยครับ ไปสร้างบ้านกัน เหมืองนะครับ จำเป็นต้องมีกล่องอยู่ข้างๆตัวพอบล็อกเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะได้ขนของง่ายๆครับ ที่นอนสูตรมาตรฐาน ที่นอนกองฟางสุดสบายนะครับ ตอนนี้ขาดอีกเยอะเลย เดี๋ยวเอาน้องพอลมา มาปั่นหินรอก่อนแล้วกันแล้วเราก็สร้างไปด้วยนะครับนี่เต็มเลย มีเต่านะครับโชคดีมากว่าจับมาได้5ตัวแล้วก็มี
Wow.
ตัวขยันด้วย2ตัวเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องมีน้องนี่ปลาบู่นะครับแล้วก็น้องไฟมาจุดคบไฟให้เพื่อนๆแล้วก็มีตัวเก็บของสักตัวหนึ่งโอเคครับเรียบร้อยครบสูตรแล้ว เดี๋ยวเราไปสร้างคบไฟกัน มา ไล่สร้างคบไฟรอบๆนะครับเหมืองเพราะว่าไม่งั้นตอนกลางคืนน้องทำงานก็จะมืดมากๆแล้วก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัย ตรงกลางนี้ก็จะสร้างเป็นที่กินข้าวนะครับน้องๆจะได้ไม่เดินไกลปั่นปุ๊บหิวก็กินปั่นปุ๊บหิวก็กินครับดีไหมอยู่ที่นี่นานๆนะครับหูอาจจะตึงได้ครับเพื่อนๆ <laughs> น้องเริ่มมาเทสที่นอนกันแล้วนะเดี๋ยวเราสร้างให้ครบๆดีกว่า เดี๋ยวเราจะสร้าง ที่นอนไว้2โซนนะครับอันนี้เป็นโซนที่2นะครับคุณเป็นไงสวยไหม เดี๋ยวจะมีพวกประดับต้นไม้ด้วยนะแต่ว่าผมต้องไปเก็บใยก่อนเพราะว่าตอนนี้ใยมันน้อยครับ เราไม่ค่อยมีเยื่อใยนะครับช่วงนี้เพราะว่า มีคนดูจบเยอะแต่ว่าไม่มีใครกดไลค์ครับเราก็เลยขาดเยื่อใยครับเพื่อนๆพาม มาเดี๋ยวเรามาทำที่กินข้าวกันดูหมุนตาลายไหมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินเบอร์รี่ก่อนนะให้อิ่มๆแล้วก็นอกนั้นให้น้องหมดเลยนะครับ น้องจะได้เอาไว้กินเสียงดังมากเลยลูกอ่ะกินข้าวกันก่อนพักเบรกไปเดี๋ยวสร้างที่นอนต่อ ตอนนี้สร้างที่นอนหมดแล้วนะครับเหลือแต่คบไฟละตอนกลางคืนจะได้สว่างๆนะครับ สว่างไสวเหมือนอนาคตเรานะครับชาวสามจีนะสวยงาม ตั้งไปโอเคเรียบร้อย มีคนเครียดนะครับดูนอนเหนื่อยเลยนะทำงานหนักนะ หักโหมเกินไปลูกเดี๋ยวต้องหาอะไรมา entertain น้องสักหน่อยนะครับอุ้ยได้เยอะว่ะ อุ้ยได้เยอะได้เยอะเดี๋ยวเรากลับไปหลอมกันดีกว่าไป เดินไม่ไหวเลยครับนะ โหมันหนักมากเพื่อนๆตอนนี้คือออกเต็มกระเป๋าเลยครับ
Wow.
มาลูกมาหลอมกันดีกว่า โอ้ได้เป็นร้อยครับ โหสบายแล้วแบบนี้เราได้ประจนภัยกันยาวๆแล้วครับเพื่อนๆมันแน่ๆครับรอบหน้าผมมันแน่บอกเลย อันนี้เป็นน้องไฟนะครับจะช่วยเราทำเดี๋ยวนะคนนี้ก็ช่วยได้แต่ว่าโอ้น้องเหนื่อยมาก แล้วมายืนหลับตรงนี้ไปนอนเตียงดีๆไหมลูกมา ไปนอนเตียงดีๆมา เอาข้างนอกแล้วกันครับเขานอนไม่ได้ดูดิขอพับ <laughs> นอนไม่มีแรงเลยถือมาแบบไม่มีแรงอ่ะหลับไปละ ฝันดีนะครับผมนะเจอกันพรุ่งนี้เช้านะลูก คบไฟมันสว่างไปไหมตรงนี้น้องก็เลยหลับไม่ได้หรือเปล่านะอุ้ยมีเบอร์รี่มาเกิด <laughs> เบอร์รี่เกิดแซมพื้นด้วยนะครับเก็บได้เลยนะโอ้โหเยอะแยะเลยมาเดี๋ยวเช็คอาหารก่อนแล้วก็ ไปเก็บเบอร์รี่ให้น้องนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้วางตัวที่ช่วยเก็บเบอร์รี่ไว้ตอนนี้นะ เพราะว่าให้น้องๆช่วยกันฟาร์มของก่อน ไอ้นี่เราจัดการเองได้ก็จัดการไปก่อนเก็บก่อน ค่อยๆเก็บไป เพราะว่าเราเก็บเร็วกว่าน้องชัวร์เลยนะ เดินแป๊บเดียวก็เก็บได้เยอะแล้วครับ เมื่อกี้ผมไปดูน้องมาแล้วนะครับ น้องเผาไวมาก แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมคงเผาไม่ทันนะครับ นะ เพราะเขาก็ขุดไวเหมือนกัน ก็เลยต้องสร้างเตาเพิ่ม2เตา แล้วก็สร้างใยเพิ่มด้วย เราจะทำตกแต่งบ้านกันนะครับ หุ้ย ตื่นเต้นว่ะ ต่อไปมันต้องดีมากแน่ๆครับเพื่อนๆ มาครับทุกคนได้เวลาแล้วครับ รับชมบ้านแสนสุขของเรานะครับ บ้านหลังใหม่ แล้วก็เหมืองแร่เหมืองใหม่ของเรา ตอนนี้เรามาไกลมากแล้วนะเพื่อนๆ แล้วเราก็โตไวมากด้วยครับ จากที่ได้น้องช้างมาทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยนะทุกคน สุดยอดมาก อันนี้เป็นเหมืองแร่นะครับ จากมุมสูง เป็นไง คือน้องช้างนะครับทำให้ผมได้โปเกมอนทุกตัวตอนนี้นะครับ เพราะว่าเป็น damage เดียวของเรานะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆ คราวหน้านะครับ ได้ลุยกันมันแน่ๆ เจอกันครับ บ๊ายบาย